อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้าได้เพียงสองท่านนะคะต่อบุตรหลานหนึ่งท่านค่ะ ผู้ปกครองสามารถไปชมความน่ารักของน้องๆในการรับวุฒิบัตร ของน้องๆได้นะคะ
วันนี้ขึ้นไปได้หมดเลยเพราะไม่มีเก้าอี้1 2 3 4 5ลองกับไม่อะลง
ทางโรงเรียนมีบริการ เครื่องวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องรับวุฒิบัตรด้วยค่ะขอให้ผู้
น้องไบร์ทครับ น้องไบร์ท น้องบายบายหน่อย บายบายหน่อย บายบาย บายบายหน่อย
เต็มไหม ฮะเต็มไหม
เรียนชั้นอนุบาล3/1
ตามไป ตามครูบัวมาลูก ให้เสียงดังนะคะ เดินไปลูกเดินไป เดินไป ที่มันเป็น ทำเชื่อสวยด้วยนะ
เด็กชายธราเทพพิบูล
ไม่เสียงดังครับ
เด็กชายพงศพัฒน์อินคชสาร เด็กชายธีทวัฒน์หนักแก้ว ไม่ต้องหัวเราะเพื่อนค่ะเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ชมเทศ
ลูกมาลูก
เด็กชายธนดลวิเชียร เด็กชายภูริณัฐคงคชวัน
ที่สองตามครูบัวมาลูกก็ไม่ดี เดินไปตรงนู้นเลย
เด็กหญิงณัฐวราธรรมิกกุล
ตามไปเลยตามไปตามไปเลยตามไปนี่เดี๋ยวกลับมานั้นเดินมา เดินมาเดินมาลูก
เด็กหญิงอนิชากินทเนศ
เดินตามไปเลย โต อันไปทางนู้นอย่าเสียงดังลูก
พอเพื่อนขึ้นเราก็ขึ้นเลยนะ
แล้วน้องปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย อ้าวนะคะ วันนี้เราเป็นบัณฑิตน้อยเราเรียนจบอนุบาล3แล้วเอาหันกลับมาลูก หันกลับมาค่ะแล้วนักเรียนนะคะถอดชุดพับลูก วางไว้เลยลูกแล้วน้องก็เดินลงทางนี้ไม่ตกบันไดนะลูกนะ เดี๋ยวบัณฑิตน้อยฟันหัก ลงทางนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไปรอรับน้องอย่าเพิ่งไปไหน รอ คุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้ววุฒิบัตร เก็บไว้